ครับ วันนี้จะมา ทดลองว่า วิธีถอดท่อแบบไม่ต้องต้มแบบไม่ต้องลนไฟนะครับ ก็คือใช้ทินเนอร์แช่ข้อต่อ PVC แทนนะครับ แช่ประมาณ 30 นาทีนะครับ ผมก็เลยโอ้มันจะดี ถ้าออกจริงก็ จะสะดวกมากเลยนะครับทินเนอร์ก็ ใช้ได้ตลอดแช่ไว้ก็เติมเข้าเหมือนเดิมแหละครับทินเนอร์ ถ้า ถอดออกนี่ก็จะ ง่ายเลยนะครับไม่ต้องเปลืองตังค์ เรามาทดลองกันเลยนะครับนี่แช่ไว้ จะทิ้งไว้ประมาณ30 นาทีนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะ เป็นเหมือนที่ คลิปนั้นไหม แต่ก็ มันทินเนอร์เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเขาใช้ทินเนอร์ยี่ห้ออะไรนะครับตัวนี้ผมก็ว่ามันเป็นทินเนอร์ผมก็แช่ไว้ก่อน เสร็จแล้วเรามาทดสอบกันเลยนะครับ หลังจากผ่านไป30 นาทีนะครับ พยายามดึงพยายาม ดึงก็ไม่ออกนะครับ ออกยาก ออกยากมาก บิดเท่าไหร่ก็โอ้ แนะนำ ให้ซื้อใหม่ดีกว่า ตัวละ5 บาท10 บาทเนาะ ง่ายดี ทดลองแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับไม่ได้ผลเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นข้อต่อเก่าหลาย ปีแล้วประมาณ2 ปีแล้ว หมุนก็ไม่ออก จนท่อแตกหมดพยายามหลายครั้งแล้วแช่เป็นพยายามแล้วพยายามอีกไม่ออกเลยนะครับ สรุปก็คือใช้ไม่ค่อยได้ นะครับไม่ผ่าน